สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการปลดล็อก อ่า หน้าบางหน้านะครับ ในส่วนของปปห้านะครับ ที่ที่ติดล็อกอยู่นะครับ วิธีการก็มีดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อคุณครูเปิดโฟลเดอร์ออกมานะครับ ก็จะพบกับไฟล์ปปห้าของเรานะครับ คุณครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้น คุณครูก็ เลื่อนนะครับ เลื่อนไปที่หน้าของตัวชี้วัดนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเมื่อเรา คลุมแล้วก็ลบเนี่ยมันจะมี บางแถว บางคอลัมน์นะครับที่ที่ เราไม่สามารถลบได้นะครับ อันนี้ก็คือเนื่องด้วยติดล็อก อยู่นะครับเพราะวิธีการง่ายๆเลยนะครับ คุณครู คุณครูเอาเมาส์ นะครับ ไปวางไว้ที่คำว่าตัวชี้วัดนะครับ อ่า เมื่อมันขึ้นลูกศรแบบนี้แล้วคุณครูก็คลิกขวาเลยครับ คลิกขวา แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปที่ยกเลิกการป้องกันแผนงานครับ อ่า คลิกเลย มันจะขึ้นหน้าต่างออกมานะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็คือ มอกต้า นะครับ มอกต้า รหัสผ่าน มอกต้า พิมพ์อย่างไรนะครับ เอ่อ แนะนำให้คุณครู พิมพ์ เอ่อ มอกต้าได้เลย แต่ว่าต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ อ่า เนื่องจากมันติดรหัสอยู่ที่เป็นภาษาไทยนะครับ แต่พิมพ์เวลาพิมพ์พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์มอกต้านะครับ ก็พิมพ์ M O Q T A อ่า ของผมพอสังเกตว่าถ้าพิมพ์เนี่ยปกติมอกต้ามันจะมีห้าตัวนะครับ แต่รหัสมันมันจะขึ้นสี่ตัว อันนี้ขึ้นอยู่กับบางคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์บางตัวที่มันอาจจะจะสระซ้ำกันทำให้ไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับ เพราะวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คือคุณครูอาจจะต้อง เปิดโปรแกรมแชทอะไรสักอย่างมานะครับ สักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็คุณครูพิมพ์คำว่ามอกต้าไปในโปรแกรมแชท นะครับ โดยโดยเครื่องหมายยังเป็นภาษาไทยนะครับ M O Q T A นะครับ ซึ่งภาษาไทยมันก็จะได้ทอทหารนอนหนู ไม้ยมกสระอะฟอฟันนะครับ คุณครูก็ คัดลอกมาได้เลยครับ แล้วมาวางนะครับ มาวางตรงนี้ แล้วก็ตกลง อ่า พอตกลงปั๊บ หน้านี้จะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถลบ ตัวชี้วัดได้เลย นะครับ อ่า ลบแล้วนะครับ ทีนี้พอลบแล้วมันไม่สวยงาม มันมี มันอาจจะ ขึ้น เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นขีดๆอยู่นะครับ ตรงนี้วิธีการแก้ไขก็คือคุณครูเลือกข้างบนก็ได้ครับ สักหนึ่งตัวแล้วคุณครูไปที่ ตัวคัดวางรูปแบบ นะครับ แล้วมา ค้างไว้กดค้างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย มันก็จะเป็นไปได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ คุณครูคลิกที่ข้างบนแล้วก็เอาเมาส์มาไว้จนเป็นขีดสีดำนะครับ แล้วก็ลากลงมา ก็จะได้เหมือนกันนะครับ เอาลากทีละช่องก็ได้ครับ อ่าลากทีละช่อง ตรงนี้ได้เหมือนกันครับ จากนั้นเราก็สามารถแก้ไข ได้เรียบร้อยครับ อ่าหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่คุณครู หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ